สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck พาลาดิน บัฟมือนะครับที่ขอกันมาแล้วก็ผมก็ค้างกันไว้ค่อนข้างนานแล้วนะ ยังมีค้าง Mage แล้วก็มี Warlock อีกนะครับ วันนี้เอาพาลาดินไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับพาลาดินบัฟมือนะ deck นี้ก็เป็น deck meta อีกหนึ่ง deck นะครับแล้วก็เป็น deck ที่มีมานมนานแล้วค่อนข้างนานแล้วนะเกือบปีแล้วนะผมว่าสำหรับ deck นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะสำหรับ deck นี้นะก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือการใช้การ buff มือด้วย minion อย่างพ่อค้าอาวุธแห่งกรามสตรีมที่ลงมามอบ1-1ให้ minion บนมือทั้งหมดนะครับแล้วก็มีอาวุธที่ buff มืออย่าง คุณธรรมจิตรกรครับร่าย4ได้ 2-3 มีสูบชีวิตหลังจากฮีโร่ของเราโจมตีมอบ1-1ให้ minion ทั้งหมดบนมือเช่นกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือหุ่นยนต์ตัวนี้มัสเซลโอตรอนร่าย3ได้ 2-4นะครับคำรามสู้ศึกมอบ1-1ให้แต่ถ้าเราหล่อหลอมแล้วจะเป็นมอบ 2-2 แทนนะครับ ส่วนตัวที่เราอยาก buff นะครับก็มีอยู่หลายตัวที่ได้ประโยชน์นะครับ อย่างไอตัวที่ลงมา มีสูบชีวิตแล้วกับจู่โจมอย่างตุ๊กตานางเสือตัวนี้ก็ดีนะครับเอาไว้ยื้อช่วงกลางเกมนะครับรวมทั้ง Audio Medic ตัวนี้ก็สามารถช่วย heal เราได้นะครับช่วงกลางเกมนะครับส่วนตัวปิดเกมของเราก็จะเป็นรีรอยแจงกินที่มีบุกทะลวงนะครับถ้าเรา buff เยอะๆลงมาตีก็อาจจะทีเดียวตายได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะแถมยัง buff ตัวที่เราลงมาตีทีเดียวพวกนี้นะครับอย่างตัวบุกทะลวงหรือตัวจู่โจมอย่างเสือพวกนี้ได้ ด้วยช่างตัดชุดโชว์อีกต่างหากร่าย3ได้ 2-2นะคำรามสู้ศึกมอบพลังโจมตีและพลังชีวิตเท่าของ minion ตัวนี้ให้ minion ฝ่ายคุณ 1 ตัวนะครับซึ่งถ้าเราถือไอ้ตัวนี้ไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้ว buff ไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะบวกให้ตัวที่เราลงมาทีหลังเนี่ยได้เป็น 7 เป็น 10 เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วน การ์ดจั่วของ deck เราก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับนั่นก็คือร่าย4 Serpent ดวงดาวร่าย4ได้ 3-3 เมื่อจบ turn ถ้า minion ตัวนี้ไม่ได้โจมตีจั่วการ์ด2ใบนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือร่าย5มากาธา สตูของเสียงเพลงนะครับร่าย5ได้5 5 ลงมาจั่วการ์ด5ใบมอบเวททั้งหมดที่จั่วได้ให้คู่ต่อสู้ไปนะครับใน deck เรามีเวทอยู่แค่ใบเดียวนะครับนั่นคือ เวทร่าย5พละกำลังของ Keeper ร่าย5มอบ 2-2 ให้ minion ฝ่ายเรา 1 ตัวสร้างความเสียหายเท่าพลังโจมตีของมันให้ minion ตัวอื่นทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเคลียร์บอร์ดของ deck นี้นะเป็นเวทแค่2ใบใน deck เท่านั้นนะครับที่เหลือก็เป็น minion หมดเลยเพราะฉะนั้นก็ใช้ฮากาธาได้สบายๆนะไปลุยกันเลย ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ @thehuntshop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
Floor.
มือได้อยู่นะครับ จบ turn ไปก่อน มีตัวจู่โจมด้วยนะ สูบชีวิต มีตัวนี้ก็ buff มือนะครับมัสโซโอตรอน แล้วก็มีช่างตัดชุดโชว์ด้วยนะ ลงก่อนเลยครับ minion
ปรับจูนสมบูรณ์แบบ
ตัวอาวุธมานะครับ turn 2เราจะได้หล่อหลอมมัสโซโอตรอนนะครับ
มาจุดไฟกระตุ้นเมืองนี้กันหน่อย
ได้อามิตัสขึ้นมือ
อย่าทำพัง
ตี
ทุกคนโพสต์ตาลาคล่องแล้ว
ก๊อปปี้การ์ดบนมือนะครับ ถ่ายภาพไว้เอาไม่ตีเราด้วยโอเค
มานี่เลย
อย่าทำพัง
ตี turn 4ลงเลยดีกว่านะครับซีรีแอกดีลักซ์นะครับเดี๋ยวค่อยลงใบ buff
กันหรือยัง
ได้เลยครับพี่ ตัวนี้ก็บอกว่าทุกเข้า turn เราจะเจ็บ3นะแต่ว่า buff พลังโจมตีให้ minion ตัวนี้เป็น2เท่านะครับเขาต้องรีบฆ่าตัวนี้นะ
ในฐานะเจ้าภาพผู้อารีข้าจะดูแลเจ้าเป็นการส่วนตัว
เพิ่มก๊อปปี้การ์ดอุ้ยทำไมไม่รีบฆ่าดิ
<laughs> ช่างบันเทิงยิ่งนัก
ไม่ได้แขครับ
ช่วงนี้ระวังหน่อย
เจ็บหรือเปล่า
ตีหน้าอย่างเดียวตุบตาบ
ที่ว่างไม่พอ
นี่มันเด็กรวมตำนานหรือไงฮะตำนานเยอะเชีย
ข้าเห็นอนาคตหมดแล้ว
เอากรอนผู้สังเกตการนะครับ
ของเจ้า นี้
ลงมาเหอะ ดูการ์ดใบบนสุดของเด็กเรานะแล้วก็เลือก เรา2ใบนับให้เราจั่วได้อะไรนะครับ ไม่เป็นปัญหา เอาไม่ตีเราด้วยนะโอเค ตีก่อนนะครับ
ช่วงนี้ระวังหน่อย
เจ็บมารักษาด้วยบีเต้นตามสิ
เจ็บหรือเปล่า
ตี จั่วการ์ดมาอีก2ใบ
ใครจะกล้าตั้งราคาวัด
โอ้ยเด็กตำนานเหรอโอ้ไม่คิดว่ามีคนเล่นนะอันนี้มาทำ
ข้าไง
quest หรือเปล่าเนี่ย เอาอะไรไปฟื้นฟูชีวิตนะครับ12ดูการ์ดเรานะครับ ก็ดูไปนะครับ เราตีก่อน
ช่วงนี้ระวังหน่อย
ลงนี่เลย
ข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า
แล้วก็บัฟบวก2-2ให้ minion ตัวอื่นของเราทั้งหมด
จงเปิดใจรับแสงสว่าง
อย่าทำพัง
เจ็บหรือเปล่า
เหลือ12นะครับตายแล้วเนี่ย มีรีลอยแล้วก็มีช่างตัดชุดนะครับคอมโบ
รูนกำหนดชะตาเจ้า
กูไม่ตายว่ะกินตัวนี้นะครับ
เนี่ยเศษซากของชีวิต
ไม่ตายแต่ใกล้เคียงนะเข้าไปอีก10เหลือ15ตายนี่หว่า
เจ็บหรือเปล่า
7บวก7 14ขาดไป1นะครับเสียดายต้องฆ่าตัวนี้แต่เราฆ่าไม่ได้
แยกส่วนของเล่นสนุกกว่ากันเยอะ
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
บัฟมือไปนะครับ อยากฆ่าตัวนี้นะแต่ฆ่าไม่ได้ ตี7ก็เท่านั้น คืนชีพ
แสงโปรดช่วยข้าข่มใจ เวลาใกล้จะหมดแล้ว
จบเทิร์นครับ
ที่ว่างไม่พอ
ขาดไป1นะไม่งั้นผมจะตีแล้วนะครับตอนนี้ เท่าไหร่ละ8 2 16 damage ถ้าไม่ heal 12นี่ตายไปแล้วนะครับดูซิ turn นี้ทำอะไร ก็สามารถสร้าง อะไรนะตัวยั่วยุออกมาได้นะครับ
เสื่อมซา
ออกมา
สัญลักษณ์ของความตาย
ยั่วยุออกมา ติดยั่วยุนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราต้องฆ่ายั่วยุมัน
แข่งกับเวลา
ETC ขึ้นมือไป
เราต้องการแก้แค้น
เรียบร้อยครับ เสร็จเรานะครับ เด็กตำนาน
เจ็บหรือเปล่า
น่าเสียดาย
เด็กตำนาน รีรอย
ใส่แล้วดูดีถูกใจเจ้าแน่นอน
หมดเวลาแล้วเอาแล้วนะ
ตี <coughs> ปรับประเบอผ่านไปหนึ่งตาครับเจอเด็กแบบข้าจะมาทำ quest มากกว่าบางเนี่ยมีแต่ตำนานแบบนี้นะครับก็เลยโดนยำไปตามระเบียบนะไปต่อกันเลย1 2ครับ turn 4ต้องลงเลยนะครับซีรีแอกกดดันนะครับเจอกับดูอิดนะถ้าเขาได้ลงตัวยั่วยุมาเยอะๆเนี่ยเราจะลำบากนะครับ ได้อัมบิตัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แยกส่วนของเล่นสนุกกว่ากันเยอะ
ได้วายุพิโรธซะด้วยว่ะ แต่ turn แรกๆเขาไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับสำหรับดรูอิด
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
บัฟครับ ปี ลงไปเลย
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
รายงานตัวค่ะ อ๋อน่าเสียดาย
เอาละครับ turn หน้านี่แหละเราจะลงซีรีแอกดีลักซ์นะครับลงมา เพิ่มเหรียญ turn หน้ามี6 mana นะครับ มันจะไปทันได้ไง
โอ้น่าเสียดาย
จงชดใช้
สู่สนามรบ
จบ turn หน้าตัวนี้จะเป็นโจมตี12นะครับ ค่ายากนะตูด8 boost mana เป็น4อ๋อยมียั่วยุไอ้ยาหลายกาดว่ะ ยั่วยุ จะได้ตัวนี้ไม่ได้ buff นะครับลงมาก่อน ค้นพบ minion ค่าได้2มา ตัวนี้ก็มีประโยชน์นะมีแค่จู่โจมเฉยๆ
จะมารักษาด้วยดี
เสร็จแล้ว ข้าขอยอม
เรียบร้อยฆ่าซีรีแอกไม่ได้ ปรับประเบอผ่านไป2ตา
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
ทุกสิ่งจะเฉิดฉายบนแดนซ์ฟลอร์
มือไม่ค่อยดีนะครับ ไม่เอาเลยเราอยากได้พวกบัฟนะครับ หรือว่าใบจั่วอาวุธ แบบนี้ดีกว่า <laughs> ซีรีแอกมาอีกแล้ว ลงไปก่อนเลยหุ่นยนต์แยกส่วนโดรน ได้ไหลพิษ
ข้าได้กลิ่นทองในแม่น้ำตรงนั้น ร่อนมันเข้าไป
ไม่อยากให้จั่วเลย
ปรับจูนสมบูรณ์แบบ
จั่วไป อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะที่จริงใส่ก็ได้นะครับมันก็ช่วยจั่วนะครับตัวนี้นะ วิซินเวอร์แฮนมา
ร่อนมันเข้าไป
อย่าทำพัง ช่วงนี้ระวังหน่อย
ฆ่าไปก่อนดีกว่า เพราะผมกลัวเป็นแบบมี buff นะครับ buff minion นะบนสนามนะถ้าไม่ใส่ระดมพลแบบนี้นะครับ turn หน้าโดนซีเรียกก่อนเลย รัศมีเอายังมีเครื่องจักรนะครับแล้วก็บวก 1-1 ลงมา โอ้ย
ช่วงนี้ระวังหน่อย
คุณต้องฆ่าคุณไม่ฆ่านี่คุณโดนอ่ะ ไม่ฆ่าว่ะฆ่าเหรอฆ่าไม่ฆ่า โอ้โห โอ้โห หลายกาดหลายกาด อันนี้ยิงเท่าไหร่5ทั่วสนาม ตัวนี้น่าจะช่วยได้มากกว่า
ช่วงนี้ระวังหน่อย
ร้านของเล่น ไททัน
ว้า แล้วเราก็มีตุ๊กตานางเสือนะครับเพื่อฮิว ไม่ตายเว้ย <laughs> ไม่ตายครับ
เจ้าได้รับเศษเสี้ยวของพลังข้า
ขอฮิว ตีหน้า ให้มันรู้ให้มันรู้ ยังไง โทเค็นพาลาดินนะครับ3ทั่วสนาม
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
ข้าได้กลิ่นทองในแม่น้ำตรงนั้น
โอ้ลงมาเลย ได้ฮิวอีกนะครับสบายสบาย
ร่อนมันเข้าไป
อู้หูปั๊บก่อนเลย
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
ความหวังริบหรี่แต่เราจะสู้
จบ turn
ชัยชนะเป็นของเจ้า
เรียบร้อยยอมโทเค็นพาลาดิน ปรับประเบ ไม่ได้จั่วแล้วครับจั่วอาวุธขึ้นมือมาเองอัตโนมัติโถเอ้ยเซ็งไม่ดีเท่าไหร่นะครับมือแบบนี้นะไม่น่าจั่วอาวุธได้แบบนี้ ไปลงไป
ปรับจูนสมบูรณ์แบบ
ไม่ได้จั่วนะครับเนี่ย ไม่ค่อยดี อาหารโอเค ดีครับสกาลับ ขึ้นมือมา เก็บไข่นารูเบียนไว้นะครับ
อย่าทำพัง
รายงานตัวครับ
ลงอาวุธนะครับแล้วก็ turn ต่อไปลง serpent ดวงดาว
จงดูเวทมนตราแท้จริง
อ่าฮะ จั่วการ์ด2ใบนะครับแล้วก็วันนี้มีพลังเวทบวก1สับการ์ดเข้า
ช่างลึกลับ
deck 2ใบนะครับแล้วก็จั่ว เอาขึ้นมือด้วยจะได้จั่วอีกหลายกาด เหมือนว่า deck นี้เขาก็มีคนขอนะ
ช่วงนี้ระวังหน่อย
อย่าทำพัง
สู่สนามรบ
ตี
จงดูเวทมนตราแท้จริง
ลงมานักพยากรณ์ อาวุธตีจั่วนะครับ ยิงมินเนี่ยนเรา อ๋อฮะ
ช่างลึกลับ
เอาไม่ตีครับเราฆ่าเลยโอเค
สู่สนามรบ
ช่วงนี้ระวัง
ลงตัวจั่วมาก่อนนะครับขอจั่วก่อน ซีรีแอกมา ใช้การ์ดใบนั้นหรือเปล่าค่าไร่6นะครับที่สับมือเข้าเด็กนะครับแล้วก็ลดไม่ใช่ คาบน้ำมันดินนะครับทำให้มินเนี่ยนเจ็บนะครับ โอ้จั่ว3ใบทำลายมินเนี่ยน1ตัว
ช่วงนี้ระวังหน่อย
มือข้าหลอนแล้ว
เจอซีรีแอกนะครับ
สมบัตินี่ไม่คู่ควรกับโจรสลัด
ลดค่าร่ายลง ลงมายักษ์ของเล่น เอาค่าซีรีแอกเรานะครับ ค่าซีรีแอกเหรอ
ช่วงนี้ระวังหน่อย
เจ็บเลยกลัวอะไร
แยกส่วนของเล่นสนุกกว่ากันเยอะ
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
ฆ่าไปก่อนนะครับ ตัวใหญ่สุดๆแล้วรูเบียนนี่ดีนะเมื่อตายก็จะเรียกซีซีออกมาด้วย เราก็มีฮิวด้วยครับจากตุ๊กตานางเสือ
อะไรเนี่ยจริงดิ
ลงมายักษ์ห้องเด็กเล่น เจอนี่โนมิเลียนักบิน SAFE ครับล้างบอร์ดแบบสบายๆ ต้องใช้ไหม ก็ไม่จำเป็นนะ เดี๋ยวไว้ใช้อีกทีดีไหมค่อยล้างบอร์ด
ช่วงนี้ระวังหน่อย
เรายังพอเคลียร์ได้นะครับอันนี้ หล่อหลอมไปก่อน
เกลียวคลื่นสาดซัดกลบฝั่ง สายดูด
เวลาใกล้จะหมดแล้ว
จบเทิร์นครับ ตีไปเลยเหลือ8
เจ้ากลั้นหายใจได้นานแค่ไหน
นี่สิสมบัติของจริง
ลงมานะครับตัวนี้ก๊อปปี้การ์ดเข้าได้1
ใครจะกล้าตั้งราคาวัตถุโบราณทรงพลัง ข้าไง
ควบคุมมินเนี่ยนนะครับ
ใครจะกล้าตั้งราคาวัตถุโบราณทรงพลัง ข้าไง
ได้ใบยิงหรือเปล่าเรามีฮิวอยู่นะครับ สุ่มยั่วยุออกมา อะไรตีหน้าอู้
ไป
เรียกยูยู
สร้างยุคใหม่แห่งการครอบงำ
ยูยูออกมาแล้วไง ต้องฆ่านะไม่ฆ่ากลับมานะครับโยยุอีกตัวโอเค
ขอให้มันจริง
เวลาของข้าใกล้หมดแล้ว
ตายดิ นี่ทำอะไรได้หลังจากเล่นเวทไฟโอ้ยนี่ตายไปซะ
ไม่มีทางเป็นไปได้
<laughs> ตีทำลายบอร์ด2ตัวครับแล้วก็ตีเข้าหน้า ปั๊บปะระเบิดจบลงมาแล้วนะครับสำหรับพาลาดินบัฟมือนะก็ ประมาณนี้แหละครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มไม่มีการ์ดใหม่นะครับก็เหมือนเดิมๆทุกอย่างนะก็ขอเข้ามาก็จัดให้ไปนะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ